คุณผู้ชมครับจากกรณีชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองบุกบ่อนในซอยสงประภาหนึ่งดอนเมืองกรุงเทพมหานครโดยมีนายรณรงค์ทิพย์ศิริรองอธิบดีกรมการปกครองนำกำลังบุกจับโดยบ่อนดังกล่าวนะครับมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นพนันโดยมีประตูหลายชั้นมีการอำนวยความสะดวกนักเล่นมีการแบ่งโซนจัดลานจอดรถให้ตลอดจนจัดรถรับส่งห้องติดแอร์มีน้ำและอาหารบริการภายในแยกเป็นหลายห้องมีการพนันหลายประเภทอาทิเสือมังกรกำถั่วเปิดให้เล่นตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเช้าของอีกวันโดยมีการวางระบบอย่างชัดเจนผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีการนำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดิมเนี่ยนำมาปรับเป็นบ่อนการพนันทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการบุกยึดเซิร์ฟเวอร์จำนวนมากสามารถบุกจับนักเล่นพนันได้มากกว่าสองร้อยรายโดยมีผู้สูงอายุจำนวนมากเรื่องนี้ล่าสุดครับทางด้านของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองออกประกาศลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมซึ่งปรากฏข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่กรมการปกครองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองร่วมกันจับกุมตัวผู้ลักลอบเล่นการพนันบริเวณซอยสงประภาหนึ่งแขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งเหตุดังกล่าวเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองโดยมีทางด้านของพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพธิเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติราชการภายในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพสมตามความมุ่งหมายและเกิดประโยชน์แก่ทางราชการดังนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งเจ็ดเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สองสามสี่ทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ห้าแปด เรื่องการพิจารณาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บกพร่องในการป้องกันและปราบปรามอบายมุขจึงให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองโดยขาดจากต้นสังกัดเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองมอบหมายจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงดังนี้พันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจโทคณิน ค้ำคูณรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจโทอำนาจชำชะเอมรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจตรีกิติศักดิ์จันทจิตสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจโทภาคินดอกไม้สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนดังนี้พันตำรวจเอกเรวัตจิตเอื้อกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง พันตำรวจโทรุ่งโรจน์อำรุงแค้นรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจโทเปรมศักดิ์ทองอ่อนรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจโทพลพัฒน์แก้วอาสาสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองพันตำรวจตรีธนพัฒน์กำลังแรงสารวัตรสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงขณะที่เรื่องนี้ครับทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีฝ่ายปกครองลงพื้นที่บุกจับบ่อนพนันย่านดอนเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจวันนี้หรือไม่โดยบอกว่าไม่เกี่ยวเพราะเรื่องนี้เป็นนโยบายอยู่แล้วในเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลบ่อนการพนันคอลเซ็นเตอร์และสถานบันเทิงที่มั่วสุมยาเสพติดเป็นนโยบายที่ต้องทำอยู่แล้วที่ผ่านมาได้สั่งการให้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งที่ตนต้องเดินทางไปเองเพราะพอมีเวลาออกจากสถานทูตนิวซีแลนด์ก็เดินทางไปทันทีซึ่งได้เห็นสภาพของความเป็นจริงเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่และเห็นปัญหาอีกหลายอย่างจะได้นำมาประกอบในการวางแผนจัดการให้มันเหมาะสมถูกต้องมากยิ่งขึ้นไม่เกี่ยวกับการโยกย้ายอันนั้นว่าไปตามระบบอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าการบุกจับบ่อนครั้งนี้มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อถามถึงกระแสข่าวที่จะมีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองและพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพธิผู้กำกับการดอนเมืองให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลกรณีผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองมีชื่อในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจครั้งนี้หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนยังไม่ทราบเรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการที่ตำรวจมีวิธีในการปฏิบัติอยู่แล้วจะเกี่ยวกับการโยกย้ายในปีนี้หรือไม่อย่างไรตนไม่ได้ดูในรายละเอียดวันนี้เข้ามาก็จะมานั่งดู